ระบบเพื่อนสุดแข็งแกร่ง Strong Friend System ตอนที่ 21 ดอกบัวเหมัน ดอกนี้มีเพียงดอกเดียวในรอบ100 ปีเท่านั้น มันสามารถช่วยข้าในการฝึกวรยุทธ์วารีได้ ข้าหามันมานานมากแล้ว แต่ก็ยังไม่เคยพบเจอ หรือว่าเขารู้เรื่องของข้าเมื่อหลายปีก่อน เจ้าคงเป็นเสี่ยวหลิวสินะ ครึ่งเดือนต่อมา ท่านพ่อ ข้าว่าเราควรไปรอด้านนอกดีกว่า ท่านพ่อไม่ต้องห่วงไปหรอก ข้าส่งคนฝีมือดีไปช่วยเขาแล้ว ข้าไม่ได้ห่วงเรื่องนั้น แต่การคัดเลือกนั้นกำลังจะเริ่มขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าแล้ว แต่เขายังไม่กลับมาเลย ชูเอ๋อกำลังจะพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ไป ท่านพ่อไม่ต้องห่วง ยังไงก็ตาม นายน้อยสามารถเข้าสถาบันได้อยู่แล้ว เพียงแต่อาจจะเลื่อนไป1 ปีเท่านั้นเอง ข้าบอกคนของข้าเอาไว้แล้ว หากเจอเจ้าให้ข้าทิ้งทันที เกรงว่าคงไม่ได้เจอกันอีกแล้วล่ะ อย่างน้อยป้ายนั่นข้าจะดูแลให้เอง ชูเอ๋อไปที่ภูเขาอสูรตั้ง1 เดือนแล้ว เจ้าส่งคนไปหายังไม่ได้ข่าวอย่างนั้นหรือ ที่นั่นห่างไกลหลายไมล์ มันไม่ง่ายเลยที่จะหาตัวเขาพบ สนามคัดเลือก หลังจากวันนี้เมืองกุยหยวนและตระกูลเสี่ยวต้องตกเป็นของข้า เราได้ส่งคนไปสังหารเสี่ยวคังซาน แต่มันกลับล้มเหลว ตระกูลเสี่ยวมีอะไรปิดบังอยู่กันแน่ ข้าว่ามีบางอย่างผิดปกติ เสี่ยวคังนั้นโดนยาพิษ เป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะเอาชนะพวกนั้นได้ และยังทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก ไม่ใช่ว่าคงกลัวหรอกนะ ได้ข่าวว่าเสี่ยวปิงก็กลายเป็นคนของตระกูลเสี่ยวแล้วนี่ แม้เป็นนายพลที่เกษียณแล้ว แต่ก็ยังต้องเกรงใจท่านเสี่ยว ทุกท่านไม่ต้องห่วงไปหรอก แม้เสี่ยวคังจะใหญ่มาจากไหน วันนี้ตระกูลเสี่ยวก็ไม่กล้ามาหรอก หลังจากผู้อาวุโสมา เราสามารถรายงานการกระทำของตระกูลเสี่ยวได้ ถ้าเสี่ยวหลิวมันกล้ามา ข้าจะทำให้มันรู้ชะตากรรมที่มาขัดตระกูลเซียวเป็นยังไง การคัดเลือกได้เริ่มขึ้นแล้ว ผู้อาวุโสของฮานซง ไป ใครที่ต้องการจะเข้าร่วมขึ้นมาบนสนามซะ การประเมินครั้งแรกคือพลังกาย หากไม่ถึงมาตรฐานจะถูกคัดออก หากถึง 1,000 ปอนด์สามารถเข้ารอบต่อไปได้ ข้าหลีชวนขอรับการประเมิน เจ้าพวกขยะทั้งหลาย ข้าแนะนำให้เลิกซะเถอะ ยังไงพวกเจ้าก็ไม่ผ่านหรอก อย่า นี่คือวรยุทธ์ระดับ3ที่ข้าได้เรียนมา ตุ่ม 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 ฮ่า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 เยี่ยมจริงๆ สั่นถึง 12 ครั้ง มีความแรงถึง 1,200 ปอนด์ ข้าพอใจยิ่งนัก หากรอบสองเจ้ายังผ่าน ข้าจะรับเจ้าเป็นศิษย์ส่วนตัว ขอบคุณผู้อาวุโส หลีชวนในวัยเด็กนั้นก่อปัญหาให้ข้ายิ่งนัก แต่การที่ได้เป็นศิษย์ภายในถือว่าดีจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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 ขยะแบบนั้นยังมีค่าเป็นถึงศิษย์ภายในเชียวหรือ นี่ท่านล้อข้าเล่นหรือยังไง เซียวหลิว การประเมินนี่มีมาตรฐานต่ำมาก อย่างไรก็ตาม ฮานซงก็ยังมีชื่อเสียงอยู่ดี ข้าพูดถูกไหมเรื่องมาตรฐาน แต่ช่างเถอะ ท่านผู้อาวุโส นี่ท่านคิดจะเอาขยะนั่นจริงๆหรือ ท่านไม่กลัวถูกตำหนิหรือไง ขอแสดงความยินดี ได้รับภารกิจเอาชนะหลีชวนให้ได้ รางวัลคือ 10 คะแนน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้รับชมตอนใหม่ๆก่อนใครนะครับ ก็ขอขอบคุณเพจแปลแปลกๆนะครับผมที่แปลการ์ตูนดีๆมาให้พวกเราอ่านนะครับ สำหรับใครที่อยากจะโดเนทเพื่อมาเป็นกำลังใจในการทำตอนต่อไปนะครับ สามารถโดเนทได้ 2 ช่องทางนะครับ ทาง True Wallet และก็พร้อมเพย์นะครับ ตามรูปที่ได้ขึ้นไว้เลยนะครับ